ตัวนี้ก็สวยนะครับ มันคล้ายๆกับดอกเอ่อ บานไม่รู้โรยไหมของของเมืองไทย นะ มันจะคล้ายๆครับสไตล์คล้ายๆบานไม่รู้โรยเลยนะครับ สีชมพู ก็จะมี ดอกสีเหลืองเล็กๆนะครับ ดูสวยเลยล่ะนะ เห็นไหม ก้านดอกมันจะมีสีเหลืองนะครับ แจมออกมา โซนนี้สุดยอดเลย สีสีม่วงนะครับ อลามเลย สีชมพูไม่ใช่สีม่วงนะ <laughs> มันจะมีสะพานขึ้นให้ไปถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพสวยๆนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลย อืม สะพานรัก สะพานรักเขาใหญ่ สวยครับ สวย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  คนก็ทยอย นักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เช้าก็เห็นมาเรื่อยๆนะครับ ค่าเข้าชมนะครับ ไม้สวยๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
Jangan terlalu ke atas ini, ke atas itu.
Mana sini?
Heeh.
Oh.
Ah, di situ, di ujung.
Bateng, bateng, bateng. Satu, dua.
มันจะมีสีเหลืองๆนะครับ อยู่ตรงก้านดอกนะครับ ดูแล้วก็สวยงามเลยละ สวยงามยาม ยามบ่ายๆละ
Bentar, bentar, Kak. Satu, ya begitu, Kak. Nah.
ครับ
Lagi sekali lagi.
สวยงาม อลังการงานสร้างต้องที่นี่เลยครับ